สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ฐานแซมนะฮะผงล้วนๆนะท่านดูผงวุ้นเลยครับ นะผง5ประการเนี่ยผงวุ้นเนี่ยดูคลิปที่ผ่านมาครับ วิธีการสร้างผงนะต้องเรียงลำดับผงให้ถูกนะครับ ท่านดูนะผงตรงเนี้ย เป็นวุ้นเหมือนนมข้นนะท่านเห็นไหมแล้วจะมีเม็ดมีฟองอากาศมีรอยตัดเส้นยันนะผ่านหน้าทุกองครับ ทุกองนะกากบาทหน้าอกก็มีนะฮะ แล้วตรงคอนี่ท่านเห็นไหมยันทั้งนั้นนะยันทั้งองค์เลยข้างหูก็ยันครับท่าน นะแล้วเนี่ย150 ปีเนี่ยนะฮะผงเนี่ยที่สร้างเป็นปีๆนวดเนี่ยจะหดรัดท่านดูการหดรัดและซุ้มไม่มีสะดุดให้เห็นนะฮะพื้นผิวท่านดูนะผงล้วนๆท่านดูพื้นผิวเขายุบเขาหดเขารัดนะฮะ ท่านดูนะฮะซุ้มไม่มีระคายเคืองนะฮะสะดุดตาแล้วท่านดูนะฮะ ท่านดูนะฮะเนี่ยเหมือนช้างเลยนะฮะผงสมเด็จเป็นแบบนี้นะครับ ไม่หลงทางนะเข้าป่านะครับ